ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย เม้าส์ทูเม้าส์
แรกของเรานะคะเป็นหนึ่งสาวคนนี้นั่นเองกับน้องกิ๊กรุ่งนภาโอ้โหบอกเลยว่าคราวที่แล้วได้ข่าวว่ามาเยือนสตูดิโอของเรานะคะโอ้ยหน้าตาน่ารักเชียวสำหรับสาวคนนี้กิ๊กรุ่งนภาเขาบอกว่าความฮอตของเธอเนี่ยนะคะไปเข้าตาผู้กำกับเข้า จนมีโอกาสค่ะได้ชิมลางภาพยนตร์นะคะ ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยชื่อเรื่องว่าผู้บ่าวไทบ้านภาค 2 และยังไม่พอนะ เตรียมการอีกคุณผู้ชมจะทำแฟชั่นเสื้อผ้าแบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะ สาวคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเกิดว่าใครติดตามนะคะน้องกิ๊กรุ่งนภาของเราเนี่ยเรียกว่าตอนนี้กำลังฮอตมาก เรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลอีกหนึ่งคนได้เลยนะคะ หน้าตาก็น่ารักคุณผู้ชมร้องเพลงก็เพราะนะคะ แล้วก็ผลงานเพลงเพราะของเธอไม่ว่าจะเป็นเพลงเคยฮักเนี่ยโอ้ยติดชาร์ตหลายๆพื้นที่นี่นะคะ อันดับหนึ่งมาแล้วนั่นเอง เขาบอกว่าหลังจากที่เห็นน้องกิ๊กเนี่ยเล่น MV ไปแล้ว มีผู้กำกับเนี่ยเขาก็เห็นแววว่าเอ๊ะหน้าตาสวยๆแบบน้องกิ๊กเนี่ยน่าจะมาเล่นภาพยนตร์ได้นะคะ ก็เลยทาบทามให้มาเล่นเรื่องนี้นั่นเอง ผู้บ่าวไทบ้านภาค 2 นะคะ อีสาน New Old Song นั่นเองนะโอ้ยบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเขาก็จะ มีพระเอกเนี่ยก็คือเป็นหมอลำเหมือนกัน พระเอกหนุ่มคนนี้ก็คือคุณเต๋าภูสินทร์นั่นเองนะคะ จากสังกัดของ GMM Grammy มาเล่นคู่กับน้องกิ๊กอีกด้วยนะคะแหมเรียกว่าแฟนเพลงเนี่ยต้องรอติดตามดีๆเลยและอย่างที่แป้งบอกไปก็คือนอกจากจะทั้งสวยทั้งเก่งเล่นละครเล่นหนังได้แล้วเร็วๆนี้ค่ะน้องกิ๊กเขาบอกว่ายังจะเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยนะ เป็นสินค้าที่เขาบอกว่าสำหรับคนชื่นชอบนะคะ การแต่งตัวสไตล์แนวแบบ in trend แต่ยังเน้นความมีกลิ่นอายแบบอีสานอีสานด้วยนะคะ เขาบอกว่าจะเอาผ้าขาวม้าที่เราเห็นแบบเชยเชยนี่แหละ เอามาประดิษฐ์คิดค้นมาเป็นแฟชั่นเก๋ๆได้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ทีมงานของเรามีโอกาสเจอน้องกิ๊กก็เลยต้องขอสัมภาษณ์2ประเด็นละกัน ประเด็นของการเป็นนางเอกหนัง แล้วก็ประเด็นของการทำแบรนด์เสื้อผ้าที่มีชื่อว่าตาฮักอีกด้วย ตอนนี้น้องกิ๊กพร้อมแล้วนะคะไปฟังน้องกิ๊กเลยค่ะ
ค่ะนอกจากกิ๊กจะเป็นศิลปินเป็นนักร้องหมอลำนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายมากๆเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่กิ๊กอยากลองมานานมากและวันนี้ก็ได้ลองแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการเป็นนักแสดงในภาพยนตร์ผู้บ่าวไทบ้าน2นะคะตอนนี้ถ่ายกันเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแต่ จะ ออกฉายนะคะคงไม่เกินกลางปีนะคะผู้บ่าวไทบ้าน2คิดว่า character ของกิ๊กจะเป็นอะไรอะ หน้าแบบนี้คงไม่ใช่นางเอกแน่ๆเลยค่ะ <laughs> หน้าร้ายขนาดนี้เป็นนางร้ายอะนางร้ายแต่ว่าไม่ใช่ร้ายแบบจิกตบนะคะออกนางร้ายติงตองโกโก้หน่อยนิดนึงนะคะกลางปีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะผู้บ่าวไทบ้าน2 สำหรับการแต่งตัวของกิ๊กนะคะ ส่วนมากแล้วมันจะมีการผสมผสานของเสื้อผ้าแฟชั่น แล้วก็ผ้าพื้นเมืองนะคะ กิ๊กมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง ชื่อแบรนด์ว่าแบรนด์ตาฮักนะคะ คือ ลูกค้าเขาจะสั่งเสื้อผ้ากับเราตามออเดอร์นะคะ คือเราจะเป็นงาน pre-order คือสั่งประมาณ 15 วันอย่างเงี้ยค่ะ 20 วัน เพราะว่าเป็นงาน handmade นะคะ ผ้าก็จะเป็นผ้าพื้นเมือง เป็นผ้าพื้นบ้านนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าของนักแสดงด้วย เป็นเสื้อผ้าของนักร้องหมอลำ ศิลปินหมอลำอย่างนี้ค่ะ หนูก็ตัดด้วยนะคะ ออกแบบเอง แล้วก็ตัดเย็บเองค่ะ รับประกันความทน แล้วก็รับประกันความสวยความน่ารักตามชื่อแบรนด์นะคะ แบรนด์ตาฮักค่ะ สำหรับแฟนเพลงนะคะ หรือแฟนคลับ ท่านไหนนะคะที่อยากจะมีเสื้อผ้าสวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ สามารถติดต่อได้เลยที่เพจของกิ๊กรุ่งนภานะคะ แล้วก็ Facebook กิ๊กรุ่งนภาค่ะ IG ก็กิ๊กรุ่งนภาเหมือนกันแต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ฝากแบรนด์ตาฮักไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับผลงานเพลง ของกิ๊กรุ่งนภาใน ความเป็นตัวตนของความเป็นนักร้องนะคะ เพลงเคยฮักค่ะ แล้วก็อีกไม่นานเกินรอกับผลงานเพลงทวงผัวคืนนะคะ แล้วก็ในบทบาทของนักแสดงฝากด้วยละกันกับ หนังเรื่องผู้บ่าวไทยบ้าน2กลางปีนี้ได้ชมกันแน่นอน อีกอย่างหนึ่งก็คือความเป็นแม่ค้าของกิ๊กรุ่งนภาแสงสินนะคะ บอกเลยว่า แบรนด์ตาฮัก ถ้าคุณได้ใส่เสื้อผ้าแบรนด์นี้ คุณจะตาฮักมากๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
แหมน้องกิ๊กตอนแรกพี่ก็นึกว่าจะเล่นเป็นนางเอกหรือเปล่านะพูดขึ้นมาบอกว่าเออเล่นเป็นนางร้ายเป็นนางร้ายโกโก้นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทของน้องกิ๊กกันละกันที่หลายๆคนเนี่ยรอติดตามอยู่นะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวไทยบ้านภาค 2 นั่นเองเขาบอกว่าจะได้ชมกันแน่นอนนะคะไม่เกินกลางปีนี้อีกด้วยนะคะรวมไปถึงแหมพอพูดถึงเรื่องการค้าการขายในน้องกิ๊กของเราก็ฝากการขายได้อย่างดีคุณผู้ชมบอกว่าใครอยากจะใส่แบรนด์ตาฮักเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้เลยผ่านทาง Facebook ของน้องกิ๊กรุ่งนภานั่นเองนะคะบอกว่าใส่แล้วก็จะเป็นตาฮักเป็นที่รักของทุกคนนั่นเองน่ารักนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันละกันสำหรับน้องกิ๊กรุ่งนภานะคะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง